สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มกับพี่น้องครับ กับ อี พี นี่สิเป็น อี พี สุดท้ายของการทำนาปังนะครับ ฤดูการรอบแรกครับ ต่อไปก็สิเป็นรอบสองนะพี่น้องวูนครับข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญครับเขาเกี่ยวไปเบ็ดเสร็จแล้วครับได้ทั้งหมด อยู่เก้าตันหาเนาะครับแบบนี้ก็เหลืออยู่ประมาณนะครับสองงานนะครับ นี่สิบห้าเบิ่งนะครับสองงานนี่ว่ามันข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญเด้อพี่น้องครับสิเป็นข้าวหอมญี่ปุ่นครับหรือข้าวญี่ปุ่นนั่นเองครับ ที่มีสายพันธุ์ชื่อว่าโคฮิชิคาริครับพี่น้องเป็นข้าวเขาว่าเป็นข้าวที่ดีที่สุดนะครับ อ่าของญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นข้าวเม็ดอ่าลักษณะเม็ดจะอ้วนสั่นป้อมนะครับ แต่ว่าเม็ดใหญ่ครับ ถ้าเทียบน้ำหนักต่อเม็ดกับของข้าวสายพันธุ์ไทยเฮานี่ครับพี่น้อง บ่ได้ว่าข้าวสายพันธุ์ไทยเฮาบ่ดีเด้อครับดีมันคุณในลักษณะหรือคุณประโยชน์ หรือการนำไปใส่มันต่างกันนะครับ อันนี้เขาเขาที่เขาเอาไปเฮ็ดเป็นซูชิครับพี่น้องอ่า หุงกินก็ได้ครับพี่น้องสีขัดขาวหุงกินก็ได้ หรือสีแบบเขากล้องมาหุงกินก็ได้คือกันครับ ลักษณะเม็ดจะอ้วนป้อมครับแต่ถ้าเทียบน้ำหนักเม็ดต่อเม็ดนะครับอ่าหนึ่งเมล็ดเนี่ยอ่าจังซี่เดี๋ยวผมเด็ดออกมาให้เบิ่งนะครับ หนึ่งเมล็ดอ่า นี่ ลักษณะนี่หนึ่งเมล็ดแบบนี้เนี่ยพี่น้องถ้าเทียบน้ำหนักเนาะ กับข้าวเมล็ดไทยนี่ มันดิแบ่งออกเป็นข้าวไทยเฮานี่ได้อยู่ประมาณสองถึงสามเมล็ดครับนะของเมล็ดไทยมันสิ เลี้ยวยาวเนาะครับ อันนี้มันสิป้อมป้อมออกลักษณะเม็ดป้อมครับ นี่ครับนี่ นี่คือลักษณะฮวงครับ นี่ฮวงนี่ค่อนข้างที่จะที่ครับพี่น้องจับที่จัดเลยแหละครับนี่ครับอ่ากำลังสิสุกนะครับสุกแล้วล่ะอ่าพอเกี่ยวไปพอเกี่ยวแล้ว แต่ว่าเฮาสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับก็สิ บ่วัน อังคารกับวันพุธครับพี่น้องอีกจักสองสามมื้อก่อนครับปล่อยให้มันสุกงอมกว่านี้ก่อนเนาะครับเนาะส่วนที่เหลือก็ให้มันสิสุกทันๆกันเนาะนี่อ่านี่ครับพี่น้องพอดี ใส่อยู่ข้างกันครับอ่าลักษณะเม็ดเนาะมันก็พอดีมีเม็ดเขาสายพันธุ์ไทยเฮานี่ครับอ่ะสิมาเปรียบเทียบกันเนาะ นี่ ให้เบิ่งเนาะ กับข้าวสายพันธุ์ ไทยเฮานี่แหละ ทุกสายพันธุ์แหละของไทยเฮาก็สิเป็นเรียวยาวเนาะ เรียวยาว แต่ว่าของญี่ปุ่นนี่เป็นเม็ดป้อมสั้นครับพี่น้อง อืมนี่ให้เบิ่งเนาะเทียบเทียบกันเบิ่งอันนี้พี่น้องครับ นี่สิเป็นลักษณะนี้เนาะครับนี่ อ่าแต่ว่าข้าวบางสายพันธุ์นี่ไทยนี่ ก็สิเม็ดใหญ่ยาว คือกันครับบ่น้อยหนานะครับ เทียบน้ำหนักก็สีสูสีกันเลยล่ะครับ อ่า แต่ว่าหันเทียบกับข้าวที่พื้นนี่ของมะลิเฮานี่สิจ้อยครับ แต่ว่านี่หันเทียบกับข้าวเจ้าหอมเมียงขวัญนี่เป็นหอมเมียงขวัญครับพี่น้อง เม็ดก็สิสูสีกันเนาะครับเนาะสูสีกันเลยนะครับ เทียบตามลักษณะนะครับสิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับที่ให้ผลผลิตสูงนะครับนะครับ ชื่อว่าโคฮิชิคาริครับพี่น้องอ่ามาจากแดนพุ่นละแดนอาทิตย์อุทัยครับพี่น้องนะครับกสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์พี่น้องครับกสิเขานี่ก็เน้นเด้อครับเด้อก็คือสำหรับคนที่ปลูกไว้กินเนาะครับ ปลูกไว้กินนะต้องการสุขภาพที่ดีนะครับ สุขภาพที่ดีคือหยังเพราะว่าคุณค่าทางด้านอาหารนี่โภชนาการนี่คือพวกน้ำมันรำข้าวในตัวข้าวนี่มันสูงเนาะครับเนาะเขาก็ ปลูกไว้กินนี่เหมาะสมบ่ ก็เหมาะสมครับปลูกไว้กินเนาะครับเนาะเฮาเงิน อันเขาก็มีขายบ่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายครับแบบสีสำเร็จแล้วนะครับแต่ว่านี่ก็สีราคาอีกราคาหนึ่งเนาะแต่ว่าเฮาปลูกไว้กินเฮาก็ คุ้มการผลิตได้เนาะบ่ใส่สารเคมีเนาะ เอาไว้อยู่ไว้กินก็ ขอแนะนำก็แนะนำเอียงก็ครับก็บ่มีขอแนะนำหยังดอกก็คือ ก็ปลูกเจริญเติบโตได้ดีครับ เกิดได้ง่ายนะครับกับในพื้นที่ของบ้านเฮานี่เกิดง่ายครับ บ่มีหยังที่ต้อง กังวลเนาะเพราะว่าก็ถือว่าผมใส่แถวนี้แถวที่สามแล้วครับพี่น้อง ก็เหมาะ สำหรับภูมิอากาศบ้านเฮาได้ดีแหละเจริญเติบโตได้ดีครับแล้วก็แตกกอได้ดีซ้ำพี่น้องพุ่นครับเบิ่งห่วงนะครับแต่สะออนบ่พุ่น โอ้ยกำคึกมึกอยู่ครับ เบิ่งนะ โอ้ยสวยอยู่ครับสะออนเป็นแต่สะออนห่วงครับอ่ะนี่แหละครับก็สำหรับผู้ที่เอาปลูกไว้กินเด้อครับพี่น้องเนาะ หากผู้ใดสนใจก็ยังสั่งจองนะครับกันเข้ามามีบ่หลายดอกครับมีสำนี่แหละครับอยู่สองงานครับนี่ บางหันมันก็หญ้าเพราะว่าผมบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าบ่ได้คุ้มขาเนาะครับบ่ได้คุ้มขาผมก็ปลูกแบบตามธรรมชาติ อ่าธรรมชาตินะครับนั่นแหละพี่น้อง ธรรมชาติดูแลกันเหลือหนูก็ยังได้กินหนูก็หลายเด้พี่น้องอืมพูดอ่ะมันมากัดอ่ะบ่แม่นธรรมดาครับหนูครับเอา ก็แบ่งกันอยู่กันกินอะไรก็บ่ได้ว่าครับห้ามบ่ได้ครับ ก็ต้องเข้าใจในธรรมชาติตรงจุดนี้นำนะครับก็เหลือส่ำนี้แหละพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้จักกระสอบแต่ว่าก็แบ่งกันไป สอง งานนี่ครับสองงานเนาะ ผมใส่วิธีการหว่าน หว่านครับ ใส่อยู่ประมาณ สองกิโลกว่าๆกับสองกิโลมันมีของเดิมอยู่น้ำครับของเดิมที่เหลือจากปีที่แล้วก็ไปซื้อ นะครับจากเพจ อันที่เขาเจ้าขายนี่แหละครับอืม ก็ในกิโลกรัมละแพงเติบหนึ่งพี่น้องอ่าซื้อมากิโลกรัมละแพงอยู่ครับ ผมซื้อมานี่ แล้วแต่เพจเด้อครับเด้อแล้วแต่เพจเนาะ แล้วแต่เพจบางเพจก็ห้าร้อยบางเพจก็สามพันห้าต่อหนึ่งกิโลกรัมเด้อพี่น้องบางเพจก็ห้าร้อยบางเพจก็สามพันห้าต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับต่อหนึ่งกิโลกรัม ผู้ใดมีต้นทุนเนาะผู้ใดไหวก็ซื้อเนาะ บัดนี้แต่ว่าตั้งผมนี่ผมออกตัวไว้ก่อนเนอะอ่าผมบ่ได้สิมาขาย ตัดราคาขายกดราคาข้าวของสายพันธุ์นี้เด้อครับเนาะก็คือโคชิอิชิคาริแท้ๆครับ บ่แม่นข้าวเหนียวไก่น้อยบ่แม่นข้าวสายพันธุ์อื่นครับข้าวที่เขาเฮ็ดซูชิคักๆนี่แหละ ข้าวสายพันธุ์นี่แท้ๆเลยครับ แต่ผมสิขายนี่ก็คือปันให้พี่ให้น้องเอาไปเฮ็ดแนวเนาะ เฮาเน้นเอาไว้อยู่ไว้กินนี่บ่ขายแพงครับพี่น้อง เอาสิประกาศออกสื่อนี่แหละ บ่ได้ว่าขายตัดราคาผู้ใดเด้อครับบ่มีดราม่าเด้อครับ บ่ได้ว่าสิมาขายตัดราคาผู้นั้นผู้นี้ว่าเอาข้าวสายพันธุ์นี่มันแพงๆคือเอามาเฮ็ดถูกแท้ ผมก็เข้าใจอยู่ครับแต่ว่าผมก็เข้าใจเกษตรกรพี่น้องผู้เพิ่นบ่มีเนาะ ผู้เพิ่นบ่มีหยังครับผู้เพิ่น บ่มีนั่นหมายความว่าผู้เพิ่นมีหน่อยครับ มีหน่อยก็เฮาเนาะ แต่เพิ่นก็อยากได้อยู่ได้กินคือกัน ก็เลยเข้าใจตรงนี้ครับ กะสิขายครับถ้าเป็นกิโลกรัมนี่ครับพี่น้อง กิโลกรัม เอา <coughs> ผมซื้อมาแพงกับสร้างหัวปอดมันเถอะ อยากให้พี่น้องได้อยู่ได้กินเอา อันขายเป็นกิโลกรัมนี่พี่น้องอาจังซี่ละเว้ยตัวจังซี่ละครับนี่นี่เอา นี่ จังซี่นี่ อันที่ขายเป็นกิโลกรัมนี่เอา สร้างแม่เอากิโลกรัมละสามร้อยครับพี่น้อง กิโลกรัมละสามร้อยบาทเนาะครับเนาะ กิโลกรัมละสามร้อยบาทเอาแต่บัตรที่นี่เนาะ <coughs> มันสิมีขอแม่ที่เป็นนี่ขอแม่ หันกิโลเดียวนี่สามร้อยครับพี่น้อง แต่ว่าหันสั่งสองกิโลผมเห็นเป็นสองเศษสองกิโลเด้อครับเด้อ หันสองกิโลนี่ สองกิโลนี่จัดที่ห้าร้อยบาทครับพี่น้องเอาลดไปอีกครับหันสองกิโลห้าร้อยบาทครับกิโลเดียวสามร้อย หันว่าถามว่าซื้อสามแสดงว่าสามกิโลก็สิเป็นเจ็ด ร้อยห้าสิบแม่นบ่บ่แม่นครับ ปลายมันอีกอันหนึ่งมานั่นอีกกิโลหนึ่งน่ะ ขนาด พัสดุการจัดส่งมันสิเพิ่มขยายขึ้นเนาะครับพี่น้องมันพอกระเทิน อันนั้นก็คือซื้อสามกิโลก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบครับ หันอยากได้ สองกิโลห้าร้อยก็เติมไปอีกเป็นสี่กิโลครับก็สิเป็นพันหนึ่งครับสิเป็นจั่งสั้นครับ สิขายแบบนี้เด้อเพราะว่าอนุญาตเพราะว่ามันเกี่ยวกับการจัดส่งเนาะการจัดส่งเพราะว่าเขาได้เพิ่มพื้นที่ขนาดของกล่องไปแล้ว เนาะครับมันก็เสียค่าส่งไปซื่อๆนะครับอ่าจริงๆแล้วการส่งพัสดุน้ำหนักก็ส่วนหนึ่งเนาะครับแต่ว่าที่สำคัญคือขนาด ขนาดการวางเพราะว่าเขาสิคิดเบื้องจากขนาดกับน้ำหนักน้ำหนักกับส่วนประกอบเนาะแต่ว่าขนาดที่สิเป็นหลักสำคัญเลยครับพี่น้อง นั่นแหละเอากิโลละสามร้อยครับสองกิโลห้าร้อยเอาไปเลย ครับอ่ะมื้อนี้ก็สิมาเว้าจาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องอ่ะแตกกอดีในบ้านเฮาครับเอา บ่เจ็บบ่จนครับบ่อึดอยู่อึดกินนะครับมีความสุขสุขสุขคนนะครับสวัสดีครับ